คือเอาอย่างนี้เงิน100 ล้านไม่เยอะหรอกค่ะ
อืม
อ่านปากแข็งเงิน100 ล้านไม่เยอะหรอกค่ะ <laughs> อยากทำอะไรก็ทำ <laughs> แล้วแขกอะจะนั่งอยู่ตรงนี้รอดู การวัดผลความคุ้มค่าทางรายได้และ
อ่า อืม
ภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวว่ามันจะฟื้นได้จริงหรือไม่
อืม
หลังจากที่มีการเคาน์ดาวน์โดยเชิญศิลปิน
อืม
นักร้องระดับโลกมา2 คนที่ประเทศไทย
อืม
คือเราไม่ประกันหรอกว่ามันคุ้มไม่คุ้ม
ครับ
มันต้องดูที่ว่าถึงเวลานั้นนะประมาณสักวันที่15 ธันวาอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
สถานการณ์มันดีขึ้นแค่ไหนอะไรยังไงใช่ป่ะมันฉีดวัคซีนตามเป้าจริงไหมตัวเลขมันลดลงไปเยอะไหม
ครับครับ
แต่คือคุณแทงหวยไปล่วงหน้า คุณแทงหวยล่วงหน้าในขณะสถานการณ์ขนาดนี้มันยังไม่ได้บอกว่าคุณ
อืม อืม
ไอ้แทงไปนี่มันคุ้มหรือเปล่าแล้วเดือนธันวาเนี่ยมันจะทำให้ เขาอ้างว่าพฤศจิกามันเหมือนแค่เชิงนำร่องเฉยๆมันไม่ได้มีคนเพิ่มขึ้นหรอก เพราะว่าคนส่วนใหญ่มันจองมาก่อนแล้วแต่ว่าเดือน
อ่า
แล้ว
ธันวาเนี่ยเขาจะไปกระตุ้น
แขกอายอ่ะพี่ถึกแขกอายเวลาคนต่างชาติเขาอ่านข่าวประเทศไทยอ่ะเขาก็จะบอกว่าโอ้โห ประเทศไทยเนี่ยนะแทนที่จะเอาเงินไปซื้อวัคซีนเอาเงินมาเชิญลิซ่าไปเปิดคอนเสิร์ตมันดูเป็นการใช้เงินแบบไม่ฉลาด
อืม
เฮ้ยซื้อไปเยอะแล้ววัคซีน
มันเหมือนเรา แบบนอนป่วยไม่มีข้าวจะกินสุขภาพไม่แข็งแรงแล้วก็ไปซื้อกระเป๋าหลุยส์กุชชี่ชาแนลมาถืออะพี่ถึก
อืม
แล้วก็หวังว่ามันจะทำให้เราดูดี
อืม
แต่ข้างในนี่แบบโอ้แผลเต็มตัวเลย
ใช่ใกล้ตายแล้ว
ยังขาดอาหารอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับใช่
100 ล้านเศษนิดเดียว
พูดถึงเรื่องความคุ้มค่าในการใช้งบประมาณเนี่ยโฆษกรัฐบาลคุณธนกรย้ำนะครับว่างบประมาณที่ใช้ในการเคาน์ดาวน์ครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
ค่ะ
ที่ทำไปแล้วก่อนหน้านี้แต่ว่าจะเป็นงบประมาณที่เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็ย้ำด้วยนะครับว่าจะเกิดผลดีในการประกอบการเป็นการเร่งโปรโมทการท่องเที่ยวและยกระดับการท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ในต่างประเทศให้ชาวต่างชาติเนี่ยเอาเงินเนี่ยมาใช้ในประเทศของเราขณะที่คุณอนุทินเองเนี่ยนะครับมีการพูดถึงความพร้อมในการเปิดประเทศบอกว่าขณะนี้เนี่ยมีการฉีดวัคซีน ได้ตามเป้าหมายที่ 70% ของประชากรทั่วประเทศแล้วนะฮะการระบาดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ขณะนี้มีแนวโน้มลดลง
ก็ยังไม่ถึงนะยังไม่ถึงแต่คงจะคุยว่า
ฮะ
ถ้าถึงเดือนพฤศจิกาคงจะได้ตามเป้าหมาย
ครับ
เฮ้ยแต่มันยัง30 ล้านอะ
อืม
30 ล้านมันยังไม่ใช่นะครับ 70% อะ คือฉีด2 เข็มครบ30 ล้านยังไม่ใช่เลยแต่เวลาเขาพูดเนี่ยรัฐบาลก็จะพูดอย่างนี้ เนื่องจาก เราตั้งเป้าไว้ที่การฉีดให้ครบ 70% ของประชากร ขณะนี้ เราฉีดไปได้ประมาณ 30% แล้ว มันแปลว่าเราได้มาได้เกินครึ่งของเป้าหมายเกือบจะถึงครึ่งของเป้าหมายคือการฉีด 70% แล้ว
โอ้โห
คือถ้าเราได้ 35% คือเราได้ครึ่งหนึ่งของเป้าหมายแล้วไงเพราะเป้า
ใช่
อ่าอ่า
หมายเราคือ70
ใช่
อ่าอ่าปรบมือ
วิธีคิดในวิธีการพูดเหมือนน้ำท่วมคือน้ำรอระบายน้ำท่วมคืออะไรในปัจจุบัน
อ่า น้ำมาก
น้ำมาก
พี่ถึก กินข้าวป่ะทุกวันเนี่ย
<laughs> เขาแพงด้วย <laughs> เขากล้องด้วยใช่ไหม
ถ่ายรูปให้ดูนะลง Facebook นะกินหญ้าทุกมื้อเลย
เอออ่ะสำหรับจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็บอกว่าการควบคุมการระบาดนี้มีประสิทธิภาพนะฮะสามารถฉีดวัคซีนให้กับประชาชนได้มากขึ้นแล้วสัปดาห์นี้จะมีการส่งวัคซีนไปจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับหลังจากมีการแพร่ระบาดใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ผู้ป่วยผู้ติดเชื้อก็ลดลงสิ่งเหล่านี้เป็นผลมาจากการฉีดวัคซีนพี่แขก
อันนี้ก็โม้ ยังไม่ได้ลด จริงคือ4จังหวัดนี่ยังไม่3จังหวัดยังไม่ได้ลด
ตัวเลขยัง
ตัวเลขมันยังสูงอยู่
เขาโปรโมทว่าต่ำกว่าพันนะแต่ว่าแบบ700 800ตัวเลขล่าสุดอะ
990ดีไงแล้วก็ต่ำกว่าพัน
ต่ำกว่าพันต่ำกว่าพัน
มันยังไม่ได้ลดมันยังไม่ได้เป็นลดเป็นที่น่าไว้วางใจ
อ่า
มันต้องใช้เวลาอีกช่วงหนึ่งอย่าเพิ่งคุย
คือมันต้องเห็นแนวโน้มชัดเจนกราฟลงชัดเจนถึงจะออกมาเคลมได้ใช่ไหม
ส่วนลิซ่าแน่นอนคุณอนุทินบอกว่านี่คือ
อืม
คุ้มค่า คุ้มค่าสิ ภูเก็ตนี่ ฐานเสียงพรรคอะไรนะ
ภูเก็ตเนี่ยอะไรอะ
พลังประชารัฐดิ
เหรอ
ภูมิใจไทยเหรอ
ภูมิใจไทยอะ
ไม่แน่ใจแต่ไม่มีภูมิใจไทยสักคนนะภูมิใจไทยตอนนี้
พลังประชารัฐ
จริง
2 เขตเลย
2 เขตใช่ปะ
อืมใช่
พลังประชารัฐ
อืม
เฮ้ยนี่เรากระชุ่นเอ้ยเสียมเสียม
มีความเสี่ยมไปอีก
เก่งเก่งเสียมเก่ง
เสียมเก่ง
คือเอาอย่างนี้เงิน100 ล้านไม่เยอะหรอกค่ะ
อืม
อ่านปากแข็งเงิน100 ล้านไม่เยอะหรอกค่ะ <laughs> อยากทำอะไรก็ทำ <laughs> แล้วแขกอะจะนั่งอยู่ตรงนี้รอดู การวัดผลความคุ้มค่าทางรายได้และ
อ่า อืม
ภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวว่ามันจะฟื้นได้จริงหรือไม่
อืม
หลังจากที่มีการเคาน์ดาวน์โดยเชิญศิลปิน
อืม
นักร้องระดับโลกมา2 คนที่ประเทศไทย
อืม
คือเราไม่ประกันหรอกว่ามันคุ้มไม่คุ้ม
ครับ
มันต้องดูที่ว่าถึงเวลานั้นนะประมาณสักวันที่15 ธันวาอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
สถานการณ์มันดีขึ้นแค่ไหนอะไรยังไงใช่ป่ะมันฉีดวัคซีนตามเป้าจริงไหมตัวเลขมันลดลงไปเยอะไหม
ครับครับ
แต่คือคุณแทงหวยไปล่วงหน้า คุณแทงหวยล่วงหน้าในขณะสถานการณ์ขนาดนี้มันยังไม่ได้บอกว่าคุณ
อืม อืม
ไอ้แทงไปนี่มันคุ้มหรือเปล่าแล้วเดือนธันวาเนี่ยมันจะทำให้ เขาอ้างว่าพฤศจิกามันเหมือนแค่เชิงนำร่องเฉยๆมันไม่ได้มีคนเพิ่มขึ้นหรอก เพราะว่าคนส่วนใหญ่มันจองมาก่อนแล้วแต่ว่าเดือน
อ่า
แล้ว
ธันวาเนี่ยเขาจะไปกระตุ้น
แขกอายอ่ะพี่ถึกแขกอายเวลาคนต่างชาติเขาอ่านข่าวประเทศไทยอ่ะเขาก็จะบอกว่าโอ้โห ประเทศไทยเนี่ยนะแทนที่จะเอาเงินไปซื้อวัคซีนเอาเงินมาเชิญลิซ่าไปเปิดคอนเสิร์ตมันดูเป็นการใช้เงินแบบไม่ฉลาด
อืม
เฮ้ยซื้อไปเยอะแล้ววัคซีน
มันเหมือนเรา แบบนอนป่วยไม่มีข้าวจะกินสุขภาพไม่แข็งแรงแล้วก็ไปซื้อกระเป๋าหลุยส์กุชชี่ชาแนลมาถืออะพี่ถึก
อืม
แล้วก็หวังว่ามันจะทำให้เราดูดี
อืม
แต่ข้างในนี่แบบโอ้แผลเต็มตัวเลย
ใช่ใกล้ตายแล้ว
ยังขาดอาหารอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับใช่
100 ล้านเศษนิดเดียว
อืม
อืม
ส่วนต่างวัคซีนเยอะกว่านี้อีก <laughs> หลายเท่า
อ่ะมาดูแวดวงการเมืองกันบ้างนะครับพูดถึงเรื่องการทำโพลของพรรคการเมืองก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติเลยนะไปดูกันว่าพรรคนี้จะส่งใครพื้นที่นั้นจะส่งใครแต่ว่าเรื่องโพลเนี่ยทำให้พลเอกประวิตรต้องออกมาตอบเรื่องนี้เพราะผู้สื่อข่าวถามว่ามีการทำโพลจริงหรือเปล่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐปฏิเสธเลยนะ
โอ้เสื้อสวยนะเนี่ย
คือ
เสื้อสวยไหม
วันจันทร์สีเหลือง
โพลพลังประชารัฐนี่มันตลกมันโพลฆ่ากันเองอะ
บางคนก็บอกทำ
14 สสภาคใต้เหลือแค่10อ่ะเฮ้ยผ่านแค่4ไม่ผ่าน10อ่ะ งงกันไปหมดเลย
เอาเรื่องนี้ทำหรือไม่ทำก่อนพลเอกประวิตรบอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้สั่งเพราะไม่มีการประชุมพรรคไม่ได้วัดคะแนนนิยมใดๆ หรือว่าสสใน เนี่ยนะฮะคือเพราะว่ายังไม่มีการเลือกตั้งไงจึงไม่จำเป็นต้องทำการสำรวจความคิดเห็นทีนี้มีกระแสข่าวว่ามีการทำโพลสำรวจออกมาแล้ว พลเอกประวิตรบอกว่าก็ต้องไปถามคนต้นทางแต่ยืนยันว่าในพรรคเนี่ยนะไม่มีความเคลื่อนไหวแต่อย่างใด นะครับมีคนสงสัยอีกว่า ทำโพลสำรวจความนิยมของสสจะเป็นหน้าที่ของร้อยเอกธรรมนัสหรือเปล่า พลเอกประวิตรบอกว่ายังไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าตนเองเนี่ยยังไม่มีข้อสั่งการใดๆ นะครับ ส่วนผลการสำรวจออกมาเนี่ยนะจะมีผลต่อสสในพื้นที่หรือไม่ก็บอกว่าจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญกับคนเก่าๆมาเป็นอันดับแรก
อันนี้คือพลังประชารัฐนี่หามากว่าปัดกันไปก็ปัดกันมา
ครับ
บางคนก็บอกไม่ได้ทำโพลแต่บางคนรับว่าทำใช่ปะ
และมีผลออกมาแล้วนะ <laughs> และมีผลออกมาแล้วด้วย
แล้วก็ปล่อยข่าวที่แพร่มาตามสื่อนี่ก็ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่มีใครให้สัมภาษณ์แต่ข่าวมันแพร่ไปหมดอ่ะ
อืม
แพร่ไปทุกฉบับอ่ะ
ครับ
ใช่แล้วก็ บางคนก็ใครนะคุณไผ่ลิกนี่เขาบอกว่าทำนี่ใช่ปะ
ใช่ไผ่ลิกบอกทำ
คุณชัยวุฒิเนี่ยบอกว่าไม่ได้ทำ ไม่เคยมีการพูดคุยกันยังไม่ถึงเวลาเลือกตั้งแต่ว่าถ้าใกล้เลือกตั้งก็จะมีการคัดผู้สมัครเป็นกระบวนการอยู่แล้วเสียงไม่ดีก็อาจจะเปลี่ยนได้
ครับ
หลายพรรคก็ทำโพลแข่งกันแต่นี่มันยังไม่ถึงเวลาเนี่ย ก็ที่มีข่าวว่าสสในพื้นที่ภาคใต้พลังประชารัฐคะแนนเสียงไม่ผ่านเกณฑ์เลยนั้น คุณชัยวุฒิบอกว่าไม่ทราบว่าสื่อเอาข้อมูลมาจากไหนสอบถามกันในพรรคก็ยังไม่เห็นอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
สสภาคใต้ที่บอกว่าจะแยกออกมาตั้งพรรคเศรษฐกิจไทยอะเหรอ
ไม่ผ่านเกือบหมดอะรู้สึก
ใช่ไหมชื่อพรรคเศรษฐกิจไทยใช่ไหมที่เขาจะออกมาตั้งพรรคอะคราวที่แล้วอะ
ใช่ครับใช่เศรษฐกิจไทย
อืม
แต่จริงๆแล้วภาคใต้อะถ้าเราพูดกันจริงๆอะ มันก็เป็นไปได้นะว่าไม่ผ่านอะ
ใช่ใช่
อย่าไปประมาทกัน
ครับ
เอ้า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมานี่ก่อน คุณชัยวุฒิ
ดูจุด
มาที่คุณชัยวุฒิก่อนคุณชัยวุฒิเป็นหนึ่งในรัฐมนตรีนะพี่ถึกพี่แขกที่เข้าไปพบกับนายกที่ตึกไทยคู่ฟ้า ขยับมาข่าวนี้นิดนึงคือหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยคุณสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรียุติธรรมนะคุณสุริยะคุณสุชาติคุณชัยวุฒิคุณอนุชานาคาสายคุณสติพร้อมพรัตน์เนี่ยไปที่ตึกไทยคู่ฟ้าไปหารือกับนายกหารือกันอยู่30นาที
ค่ะ
นักข่าวเห็นวิ่งไปหาปรากฏว่าไม่มีใครให้สัมภาษณ์ไม่
อืม
อันนี้เขาบอกว่ามันไม่ใช่สามมิตรแล้ว
บอกด้วยว่าคุยเรื่องอะไรกัน มันมากกว่า3 ปีใช่ไหม
ที่หัวข่าวบอกสามมิตรเนี่ยไม่ถูกนะ
อ่า
เนี่ยมาสามมิตรมันคือคุณสมศักดิ์คุณสุริยะใช่ป่ะ
อ่า ครับ
แล้วอาจจะคุณอนุชาด้วยส่วนคุณสันตินี่ไม่ใช่คุณสันตินี่แตกมาจากสี่ชอ
อ่า อ่า
อืม
นะคุณสุชาตินี่ก็คือแบบ
ครับ
สายตรงเมื่อก่อนก็สายตรง ไม่รู้ว่าสายตรงใครแหละทั้งประวิตรประยุทธ์แหละแต่นี่ก็คือทางมาทางประยุทธ์ชัดๆอันนี้คือเราอาจจะเรียกว่า
ครับ ตั้งชื่อสิ
แก๊งอะไร แก๊งประยุทธ์ <laughs> แก๊งไม่ได้ประยุทธ์เขาใหญ่กว่านั้น
เฮ้ย เดี๋ยวเขาจะหาว่าครอบงำพรรคอีก
ประยุทธ์เขาใหญ่กว่านั้น
เรียกว่าเป็นขั้วตรงกันข้ามกับขั้วธรรมนัส
ขั้วที่สายตรงประยุทธ์ ขั้วสายตรงประยุทธ์
อืม
นี่คือพวกสายตรงประยุทธ์
ขั้วสายตรงประยุทธ์อืม
ก็คือถ้าขั้วหนึ่งเนี่ยเป็นธรรมนัสนฤมลอันนี้ก็
ที่มาเกาะประยุทธ์โดยตรง
อืม
เป็นอีกขั้วหนึ่ง
อ่า
ถูกปะ
อืม
แต่ว่าในขั้วนี้พี่ถึก คนที่แน่นหนากับประยุทธ์จริงก็มีแค่สุชาติชมกลิ่นนะ
ใช่
อืม
แขกว่าขั้วสมศักดิ์สุริยะเนี่ยยัง50-50 ขึ้นอยู่กับการต่อรองอีก
อืม
ขึ้นอยู่กับการต่อรอง
คุณชัยวุฒิล่ะคุณชัยวุฒิตามนายกตลอดเลยนะลงพื้นที่
อืม
โอ้แน่นอนแต่ว่าชัยวุฒิมีอะไร
น้ำท่วมเนี่ย
ฮะ มีสิงห์บุรี
ใช่
มีแค่นั้นอ่ะ
จับโพสต์มิน ผลงานดีเยี่ยม
ไม่ถ้าดูว่าใครสามารถนำ
อืม
ตัวเลขสสเข้าพรรคมากที่สุดเนี่ยสมศักดิ์สุริยะก็มีภาษีมากกว่า
อ่าใช่
ชัยวุฒิอ๋อชัยวุฒิมีเมียอยู่สสกทม แล้วก็มีฐานพวก ประชาธิปัตย์เก่า
อ่า
ฐานประชาธิปัตย์เก่าซึ่งอยู่กับเมียเขาเนี่ยก็คืออาจจะแบบสมัยก่อนที่เคยอยู่กับพวกประชาธิปัตย์เก่าเนี่ย
ครับ อืม ครับอืม
ตอนนี้อยู่กับสายนี้